อุ๋ย มณีรัตน์เผยภาพคู่ลูกชายที่ไม่ค่อยมีใครเห็นทำสาวๆกรี๊ดหนักมาก เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานเลยสำหรับอดีตนางเอกยุค 90 อุ๋ย มณีรัตน์วงศ์จีรศักดิ์ที่ปัจจุบันได้ผันตัวไปทำงานเบื้องหลัง เลยทำให้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาของเธอสักเท่าไหร่ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านอุ๋ย มณีรัตน์มีลูกชายหนึ่งคนได้แก่น้องจูเลียตแต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อสักเท่าไหร่ โดยตอนนี้ทางด้านอุ๋ย มณีรัตน์เป็น single mom เต็มตัวเลี้ยงลูกชาย น้องจูเลียตเพียงลำพัง ซึ่งเชื่อว่าหลายๆ คนไม่เคยเห็น น้องจูเลียตต้องบอกเลยว่างานดีมาก ล่าสุดทางด้านอุ๋ย มณีรัตน์เผยภาพคู่ลูกชายคนเดียวที่ไม่ค่อยมีใครเห็นทำสาวๆกรี๊ดหนักมาก โดยทางด้านอุ๋ย มณีรัตน์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายน้องจูเลียตหลังเรียนจบ high school พร้อมได้ระบุแคปชั่นว่า "Congratulations I hope life after graduation is filled with happiness for you" และงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆ คนโฟกัสผิดจุด เพราะต่างไปโฟกัสที่น้องจูเลียตลูกชายอุ๋ย มณีรัตน์วัย 18 ปีโตแล้วแถมหล่อมากๆ